สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง PD Auto Car วันนี้เรามีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับผม คันนี้จะเป็นรถในตำนานก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเจ้า Hilux Mighty X นะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปไว้ใช้งานนะครับผม เน้นบรรทุก เน้นใช้งานนะครับ คันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะครับผม ส่วนรายละเอียดรถจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับด้านหน้านะครับจะได้เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับผม หรือว่าโคมแบบจานฉายนะครับ แต่โคมรุ่นนี้จะเป็นโคมแบบแก้วนะครับ ส่วนกระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมทั้งแถบนะครับ จากซ้ายไปขวากันเลยทีเดียว พร้อมโลโก้ Toyota ตรงกลางครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับผมกันชนคันนี้จะเป็นกันชนเหล็กนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ ถัดลงมาอีกนิดนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะครับผม แต่จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมติดบริเวณตรงนี้นะครับ มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับสำหรับคิ้วกันสาดมีติดตั้งมาให้ทั้ง 2 บานนะครับผมฟิล์มรอบคันติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ความเข้มจะไม่ค่อยเข้มสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของสีและเส้นสายต่างๆ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมสีสวยงามนะครับ ตัวถังคันนี้จะเป็นตัวถังแบบกระบะแคปนะครับผมเน้นบรรทุกของเน้นใช้งานเป็นหลักนะครับ มาต่อในส่วนของล้อนะครับผมได้เป็นล้อแม็กนะครับผมมาพร้อมกับยางแก้มเตี้ยนะครับผมเป็นล้อทรงซิ่งจัดทรงลงล้อสวยๆงามๆครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับท้ายเดิมสวยครับผม หลอดไฟเดิม ในส่วนของสติกเกอร์โลโก้ต่างๆ เดิมๆยังอยู่ครบทุกจุดนะครับผม กระบะท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมบรรทุกครับ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผม ห้องเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2L นะครับผม 2,500 ซีซี ห้องเครื่องสวยเดิมนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานหนักนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้แผนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังอยู่นะครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับผม ภายในคลาสสิกเดิมๆ บอกได้เป็นเบาะหนังนะครับผม พวงมาลัย 3 ก้านนะครับผม ภายในสะอาด ในส่วนของเรือนไมล์ได้เป็นเรือนไมล์แบบเข็มนะครับ บอกรายละเอียดต่างๆ ครบถ้วนชัดเจน วิทยุเดิมติดรถนะครับผม เครื่องปรับอากาศมีติดตั้งให้ ในส่วนของเบาะแคปก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับผม สะอาดสวยงามไม่มีฉีกขาดนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผม เจ้าของมือเดียว ขายอยู่ที่ราคา 93,000 บาทนะครับผม สามารถดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับผม หากใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงนะครับผม ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับสำหรับข้อมูลการติดต่อนะครับผม รายละเอียดเบอร์โทรจะอยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับผม และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเองก่อนทำการตกลงซื้อขายนะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ